วันนี้นะครับเราจะบอกว่าข้อชี้บ่งทางการแพทย์ที่เป็นข้อเท็จจริงที่เรายอมรับในนานาชาติระดับประเทศเนี่ยในการว่านำคนไข้คนนี้ไปทำ Plasmapheresis โรคแรกที่ top hit มากเลยครับ คือโรคภูมิต้านทาน ผิดเพี้ยน ผิดปกติ คือมีภูมิต้านทานต่อเซลล์ หรือเนื้อเยื่อของเราเอง เรียกว่า autoimmune disease ตัวอย่างโรคแรกที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือโรค SLE Systemic Lupus Erythematosus โรคนี้คือโรคพุ่มพวงนะครับ คือโรคนี้จะมีภูมิต้านทานต่ออวัยวะเนื้อเยื่อของตัวเอง จนถึงทุพพลภาพและเสียชีวิตได้นะ เพราะฉะนั้นโรคนี้นะส่วนใหญ่คุณหมอก็จะให้ยานะครับ ยาส่วนใหญ่ก็จะมีสเตียรอยด์เมื่อไหร่ที่คนไข้ SLE ที่มีความรุนแรงสูง เช่นชัก หรือเลือดออก หรือไตวาย และไม่สามารถคุมได้ด้วยยา คุณหมอก็จะเอาคนไข้คนนี้ไปทำ Plasmapheresis เพื่อลดภูมิต้านทานที่เกิน แล้วก็สารอักเสบที่เกิน อีกทั้งพวก immune complex ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยกรองออกไปให้หมด หลังจากกรองให้หมดแล้วเนี่ยเราจะทำไม่ใช่ทำครั้งเดียวนะครับ โรคเหล่านี้จะต้องถูกวางแผนโดยแพทย์ เช่น แพทย์รูมาโต แพทย์โรคไต หรือแพทย์โรคสมอง เพราะโรคนี้มีผลตั้งแต่สมองจนถึงตับไตไส้พุงเลย เพราะฉะนั้นหลังทำแล้วเนี่ยเราต้องทำซ้ำอีก 3-5 ครั้ง และระหว่างนั้นเนี่ยคนไข้ก็จะดีขึ้น คนไข้ชักก็หายชัก ไม่รู้ตัวก็กลับมารู้ตัว หัวใจวายปอดวายก็กลับมาทำงานได้ตามปกติ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยตอบสนองต่อยาที่เราให้อยู่ คนไข้ก็จะไม่เสียชีวิตจากโรคอย่างเฉียบพลัน และก็สามารถให้อวัยวะต่างๆเนี่ยกลับมาทำงานได้ตามปกติ และก็สามารถลดยาบางตัวได้โดยเฉพาะสเตียรอยด์คราวหน้าเราจะพูดว่ามีโรคอะไรอีกแล้วที่เราสามารถใช้ Plasmapheresis ครับถ้าสนใจรายการนะครับ Live Your Limitless Health Span นะครับสุขภาพดีไร้ขีดจำกัด อยากให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์นะครับโปรดติดตามรายการนี้นะครับว่าเราจะมีสุขภาพดีแบบไร้ขีดจำกัดได้อย่างไรครับ